สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับชาลีนะฮะตอนดึกเลยนะฮะ 2:30 นะฮะมาอัดคลิปกันเพราะว่า ซีอูดแจกกระจายนะฮะสล็อตซีอูดตาละ15 บาทหมุนไปฮะ หมุนไป สล็อตซีอูดแจกกระจาย นะครับผมหมุนไปนะฮะช่วงประมาณ 1:00 มากันได้เลยนะครับผม รวยเละแน่นอน นะไปเรื่อยๆบางทีอาจจะไม่ได้อย่าเพิ่งตกใจนะ เมื่อกี้ชาลีนั่งหมุนเล่นๆแป๊บเดียวขึ้นมาแบบ ตอนแรกชาลีมีเท่าไหร่นะ ขึ้นไม่เยอะหรอกเพราะว่าชาลีเล่น15 บาทแต่หมุนไปประมาณ 2-3 ทีเฮ้ยดูดิ ดูดิ อ๋อเอาเออ <laughs> เฮ้ยโอ้โหดูดิเอา เฮ้ยสล็อตซีอูดยังไง ยังไง โอ้โหเล่นตอน 1:00 2:00 2:00 กว่าเชื่อผม มาปั้นได้ฮะตาละ15 บาท ใช่ป่ะ150นี่15 บาทป่ะ วุ้ยเกือบมีฟรีเกม เชื่อผมปั้นไปเรื่อยๆ15 บาท มาเรื่อยๆไม่มีเสีย ใจเย็นครับผมการเล่นสล็อตเนี่ยต้องใจเย็นครับผมไปเรื่อยๆสล็อตซีอูดของโกดี้สล็อตมาได้เลย ปั้นไปเรื่อยๆฮะใจเย็นๆนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนสำหรับสล็อตนะ ดูได้จะมีแจ็คพอตแบบเซอร์ไพรส์แบบกำลังอัดคลิปอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเพื่อนผมอ่ะมันเล่นตา15 บาทเว้ย มันฝากไป100 เดียว <laughs> แม่งถอน 1,300 ผมก็เลยเฮ้ย มันลองดูบ้างเด้ขออัดคลิปหน่อยเด้แบบว่าเอ้ยแม่งเจ๋งหรือเปล่า แต่ผมก็ยังนิ่งนะตอนแรกๆตกใจเหมือนกันแบบอยู่ดีเด้งแบบ ไอเนี้ย เด้งแบบรัวๆตกใจเหมือนกันก็เลยตัดสินใจอัดคลิปนะฮะตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะไม่มีอะไรนะ ก็ยังนิ่งอยู่เท่าทุน จริงๆผมมี 8,000 ประมาณ900นะตอนนี้ผมเสียอยู่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง โอ้โหฟรีเกมเกือบมา อ้าวอ้าวอ้าวดูหน่อยเซ ลองปล่อยมันหมุนดูเราไม่กดลองปล่อยมันหมุนดู เฮ้ยโอ้โหเพื่อนผมเล่นได้ไงวะ100 เดียวได้ 1,300 กินเหล้าเมาเลยเนี่ย2 วันเลยเนี่ย2 ลังเลยเนี่ย เอ้ยเกือบ แต่ผมเห็นมันเล่นอะประมาณโอ้โหนานอยู่นะ ประมาณชั่วโมง ชั่วโมง2 ชั่วโมง ส่วนตัวผมชอบเกมไวอะเกมไวเกมไวเอ้ยเริ่มมาเห็นปะ มาได้อยู่ เดี๋ยวรอ free game รอ free game ถ้า free game นี่กำไรเน้นๆเลย free game อะ เห็นว่าคือหมุนไปหมุนมาผมก็ยังเสียไม่เยอะมันก็ยังโอเคอะ เห็นปะ มันก็ยังพอได้ โอ้โหซีอุดไม่เลี้ยงโอ้โหเนี่ยมาแล้วเริ่มแล้ว จัดไปดิ โชว์หน่อยออกคลิปหน่อย ขอเกิดโชว์คลิปหน่อยนั่นน่ะวาซานวาซาน เกิดโชว์คลิปหน่อย free game หน่อย อีกตัวเดียว เฮ้ยเห็นไหมเด้งละเด้งละมา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเล่นซีอูดไม่มีเสีย นะเท่าที่ดูเพื่อนผมเล่นมานะไม่มีเสียเลยนะมันนั่งปั่นแบบใจเย็นตา15 บาทเติมทีละ100 200ไม่มีเสียมีทบให้ตลอด มีแก้ให้ตลอด รอ free game อยู่รอ free game อยู่ จะปิดคลิปแล้ว นะเพราะว่าชาลีไม่ได้สายแบบสายยืนยาวอ่ะ มาแบบสายมาเร็วเคมเร็ว <laughs> และจากไปเร็ว ไม่ใช่สายสล็อตเลยพูดตรง นะ เห็นแบบเฮ้ยเพื่อนได้ง่ายเอ้ยอยากมาลองดูซะหน่อยเผื่อได้ค่าลงค่าเหล้า ต้องมาแล้ว free game นั่นแหละมาแล้ว free game 10 ที จัดไปสวยๆ ปิดคลิปสวยๆไป ขอกำไรหน่อย ปิดคลิปสวยๆไป เหลือ9มาปิดคลิปสวยๆหน่อย ปิดคลิปสวยๆหน่อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอีก6 ที ใจเย็นๆอีก6 ที ดอกมาเยอะหน่อย มาเยอะหน่อย โอ้ทำไมได้น้อยกว่าเพื่อนกูอะเพื่อนผมแม่งได้ free game ปุ๊บโอ้โหได้ตีขึ้นมาเป็นพันเลยไหม โอ้ free game ผม โอเค นะครับประมาณนี้มันต้องใช้เวลาเนาะ ชาลีแม่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เกมที่แบบใช้เวลานานๆมันเบื่อมันเซ็งนะครับผมตอนที่ชาลีอัดคลิปนี่ก็แอดละ แฮดละนะครับผมโอเคคลิปนี้พอแค่นี้นะครับสำหรับลิงก์สำหรับเกม CO เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างไอ้ทุยด้านล่างแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ